อยู่มา
สบายดีพี่น้อง
เพื่อนนะฮะ จังหวัดใส่เสื้อแขนยาว
มาฮอดผีแล้วหิวแฮงกินส้มก่อนว่าซั่นเดตากล้องเฮาก็
ผีทลานจน ผีทลานจนได้อาบน้ำดีบ้าล
<laughs> ว้าว เฮ็ดูเสียนอีพะชิน
ก เต็มหมด
นะ
เลย
ยังลูกบ่
กินสมก็
บุญน่ะวันที่สิบเอ็ด
สบายดีป่าลุง
อุ่นใจเลย
มันโมง
มันมอง
อืม เขาจะเอาลงวันปี
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ห้องว่าสิบเอ็ดคำแต่มันถือวันที่
ยางมันบ่เลย
ขอยละคิด ขอยละคิดว่าอัน
เรียกเอาถ้วยมา
ขอยละคิดว่าวันที่สิบเอ็ดสิฮอดนี่ได้บ่ได้ว่าวันที่สิบเอ็ดพู
ยังมีแต่ยัง
ให้กอยให้นะ
โอ้
อะไรกันนะ
งูเด้
อ่าลูกข่อยอยากได้มานี่เสียได้มานี่
น่าจิตากหัวมัน
ต้นใดมาฉีดมามาดูนี่มองเห็นบ่
โอ้ยมะม่วงสามฤดู
เบิ้ล เบิ้ล
มะม่วงสามฤดูอันนี้นะ
ไปไปเอาของจะไปเอามาบ่สมุสาวเนี่ย
มามามากินสมมา
มาไม่ไรเปิ้น
ต้นหาลูก
ป้า ป้าลุงบ่น่ะ
หาลูกเอา
ไม่หิว
ชิ้นยังซักผ้า
โอ้ ไม่หิวว่ะฉัน ป้าลุงว่าไม่หิว
กินสมเด้อพี่น้อง
พูดไทยแหน่จักหน่อย
กินแล้วลูกมันจะมาชม
หนุ่ยหนอกกลับ
มันชมหรอกอ่ะ
อืม
กรอบเนาะเสียงกรอบรถ
ถ้ากินหมดแล้วเก็บกินแห้ง
อ้าว
มามาแทงกันมาดู
เจ็บได้ไหม อย่างนี้
มันย่างลูกมันย่างไม่สิกัดมาหา
อืม เจ้าผู้แหงเนื้อนางอ่อนนะ
ว่า
ถึกน้อยนึงก็เปื่อยแล้วได้อฮะ อย่างอันนี้อันตรายคือหยังนะ
ต้องมาที่เห็ดแบบ โตแข็งเดือดก็ที่เห็ดโต
เสียงใหญ่เนาะหมอผ้านะ
ต้องมาที่เห็ดโตแข็งที่เห็ดเนาะ
มึงตัวไหนกินกัน
ก็เห็ดโตแข็งก่อนได้
นะคือไปตามให้เขาก่อน
แม่
ผ่านคือว่ากินส้มเหรอ
ลูกมันเส้นอยู่เนาะ
นี่
กินส้ม
เบียร์พี่จะไปเอาไปเมียมันก่อน
ตัวจ่าย
อยู่บอกม่วง เฮ้ยกินข้าวกินมะม่วงน้ำน้องมิ้นเด้อ
ผักเนี่ยใส่รสดี
ไปล้างมือเลยแหล้ว
น้ำตาลดูครับสิ
ตาม สวัสดีไอ้ทอมือ
ที่มันก็กินแล้ว
วันที่ ไอ้ทอมือ
ลา
มะม่วง
แต่ว่ามันใหญ่สุกแน่เลย
ตาตาม
ชมมาแล้วมวยน้ำดอกไม้ชาวจักนี่
เป็นบางทีก็
หรือบางหุบทรง
ภายใน ว่าเรื่องบางอย่างคือแบบมองเขา ทำงานนะขนาดประมาณนี้เนาะ
กระหัวเก่าเงินเบายิ่งยาว
อืม
ดกๆจะคือลูก
กระเป๋ายิ่งสุก เอายิ่งยาวกระเป๋ายิ่งสุก
น้ำดอกไม้
กระเป๋าเงินในเทิงไปซื้อใบตัดให้เขาเนี่ย
อย่ายิ่งยาว
ทำงานกับแม่มินนี่พี่น้องเอ้ย เหตุงานผาม่าน
อย่ายิ่งยาว
กระเป๋าอยู่ในเทิงเลยเนี่ย
ลุงลัดไปผู้หาอาหารให้
ไม่ใช่
นน
อย่ายิ่งยาว
นนทบุรี
แล้วก็ซื้อน้ำแข็งให้เขาเนี่ยหาพัน
กระเป๋ายิ่งสุก ยาวจะกระเป๋า
ยามมื้อแลงมาแล้วก็พากันกินมะม่วงนั่นแหล้ว
เบานี่น่ะ เขาถ่ายอยู่นี่
มันอยู่ในหน้าห้าน คือว่าอยากเบิดเนาะไปเฮ็ดงานน่ะอิหยังก็อยากเบิด
เขาว่ามาเอาตัวผัดมีงาถ่ายคลิปคือ
เห็น เห็นมะม่วงก็อยาก
มะเขือกัน
ตำ
ไปไปไป
ตาม
แซ่บ
เป็นอันหิวบ่หรอนะ
แม่นพี่น้องเอ้ย งานผ้าม่านกับแม่มินนี่อยู่หันได้จักมื้อบ่เนี่ย ฮอดบ่สองอาทิตย์ ประมาณนี้แหละเนาะ วันละสองร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย
ลมเลยลมเลย
ม่วนอยู่อยู่หันก็ได้
ไปวิจกรรม ได้ยาว
เราเฮ็ดผ้าม่าน ตอกอันนี้เนาะตอกอิหยังเขาเจ้าฮ้องตอกกระดุมบ่
กระเป๋ายิง
ใส่กระดุมผ้าม่านเนาะ
คืออยู่อันเขาเจ้ารีดนะ
ฮะ
ยาวดักกระเป๋า
เขาเจ้ารีดนะไว้ไว้กันเอามือออกท่าน
<laughs> ชื่อ แม่มินี่ผู้จับผ้าม่านในอัน
เออ จบ
เจ้เป็นผู้รีดบ่
อะไรอะมอนี่
แม่นบ่ คอยน่ะเป็นผู้ตอกกระดุมคอยน่ะ จอหูจอหูแล้วก็ใส่กระดุมผ้าม่าน จักเขาเจ้าเอิ้นกระดุมผ้าม่านหรือบ่เฮาเว้าไปซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยจักเขาเจ้าเอิ้นจังได จอหูแล้วก็เอาอันอันนั้นนี่แตบๆใส่นี่เป็นบ่วงนะ
ขาด ตาย ไป มาลูก
มากินไหมหายเจ้าจับ
อ่ะใครมันเกาะ
นะขาตั้งกล้องกันพอเร็ว
เขา
มันกูใช่ลงมา
เอาเลย
อยู่นนทบุรี
เอาสองหมื่นแล้ว มาสั่งแล้วถ่ายคลิป
อยู่หันนั่นแดดแดดบ่เห็นตะเวนบ่ส่องพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานอยู่ในห่ม ม่วนอยู่เวลาพักก็ชั่วโมงหนึงบ่คือสองชั่วโมงก็
ถึง
ฮะ
นอนจนเมื่อย
เออนอนจนเมื่อย <laughs> มันพักเที่ยงน่ะจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ทำมือเอง
เขาเขาเช้าจังเขาตอนเช้าจังโมงใช่ไหมไร
ป้าเขาจะมา
แปดบ่
มือเจ้าใส่
ห้องก็เอิดเติดพี่น้องเอ้ย ที่นอนอีก
นี่แหละป้า
ซ้ำที่โยม
ที่นอนกับซองอัน
เออ
ซองหมอ
คักอะไรห้องมักง่ายอย่างไร
มาสะพาน พอจะเลย
เราใจเดียว
<laughs> เดี๋ยวก็ไปหลุดดีดิ
ว่าแม่ก็เห็น
เนี่ยถ้ากินน้ำแข็งกินมันไปสุด
จะมือกันนะ
สบายดีมาได้แล้ว
ไปซื้อน้ำมาเบิดที่ทางทางฟ้า
มะม่วงอืมยังอ่อนพอได้นี่
มันยังผสม ห้องใครได้มาวะ
ลุงกลมแพ้มาม่วง แพ้มา
ปูตาปได้
บ่ได้ยินบ่ได้กินดอกน้ำแข็งนี่
เฮ้ย
อีได้
สร้างจงไว้ให้พี่น้องเอ้ย
ทำกินมาได้ ทำกินมาได้
มันน่าจะชมก็อย่างนี้ วะ
เอามา
มาเลิกกินชมเด้อสร้างเอ้ยอิ่มเบิดแล้วป่ะ
เด่นข้างเด่นเอากันเด้อมา
กลางกับคน
สร้างบ่สนบ่เว้าเลย เว้าซ้ำครับ
โอ้ย
ยาจอกหน่อยแม่แล้วได้เงินลายแล้วยังบ่มาเนาะ
เสือมันจะได้กันได้
มาไหมปาน ปานกินม่วงเลย มาไหม
บ่
บ้า
ตื่นเช้ามาแล้ว
อยากจำเลยแล้วจะไม่ไม่ไม่
มาป้อนลูกอยู่นี้ เดี๋ยวนี้เราไปกินข้าว เดี๋ยวเมียไป กินกิน เมียมาแล้วก็บางเถื่อเราก็พามากินเพื่อน เถื่อเราก็กิน
เต้นแม่
กินยังไงข้าวเพชร
หนึ่งสิบเอ็ด
ไม่งากลอย
มาเรื่อยๆน้ำคือไปเลย
ยังก็ดูแลดูแล
คือเมืองนอกไปปะ
อืม
เจ้า เจ้า ว่านะ
น้องเล่นก็ลูก
ยาจอกค่ะ
เมื่ออาเชียขึ้นเนาะ น้องบ่เอาดอก เหม็นจะหน่อยมันก็เบื่อ มากลิ่นกล้องใหม่ไปเลยเลย
น้องบ่เอาหรอก
ร้อยไปซิกซิกกับน้องมันกินร้อยจุ่ม มันเนี่ยมันถึงมาติดตาหน่อยเนาะ
บังกล้องก็
แต่มันมันติดมาติดตาหน่อย
ว่า อ้าว บังกล้อง
ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้
เล่นเนาะแม่
เอาไปยักเห็นนะ
มาเลย
แม่
อืมกินแบบนี้
แม่
บ้า
อืมห้ามอยาก
ยังยืนน่ะ
ทัน
ห้ามอยาก
ทางชนมันเลยมัน ตัวหน้าแล้วมันกินเลย
แกะเหรอ ก็แกะ มันเพิ่มขึ้นแล้วแกะอ๋อ
ไม่
หานอนแกะ
ไม่
ก็ยอมขึ้นเลย
เข้าใจเพดานมาแล้ว ไปดูเข้าใส่เพดานแล้ว
ยังไม่ชอบมั้ย
อยากนะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปสิไปอัปเดตห้านลุงให้เบิ่งบ่ได้มาหลายมื้อเลยหอดไซเลยเนาะ
ผมเลิก ผมเลิกจัง
มาแล้วมึงได้พอได้มาอยู่วัน
เอ๊ะไอ้แม่ไม่หนีไปเลาะ
ก่อน
เนาะ
นอนเอาเห็นหมดเลย
เออ
คอยได้ยังบ่เห็น
เรียวเรียว
จับไปเลาะแบบ
อ่ะก็จะเห็นไฟแบบนี้
คนหมักจังเลยดิ
รถดีน้ำบ่อนเนาะ
หมักใส่น้ำตาล
เออ
ผมมีนะรถดี
บ้านเหตุขอเทียบบางอย่างเจ้าจ้ะ
บ่มี
ตอนมาชิ้น
กูชี้มา
กินอยู่
ตอนมาชิ้นมัน
ไม่ใช่
นี่น้ำตาล
อู้จะหาหน่อยมาเนาะ
ใช้กับใช้กระติกแล้วว่าน่ะนะมันจังบ่น่าเย็น
อ่านะ ไม่ไม่ไม่
ที่จะมันก็
พอกินเนาะแล้วก็ร้อยตามกล้องคอยได้ลูก
เจ๊ขนมมาหามเลย เจ๊ว่าขนมหามมาเลย โอ้เอามาเด่นๆสิ ตัวยังกิน
ไปจงไปหอกมันน้ำแข็งน้ำไปกินเจ้าก็
เดี๋ยวมากัดมือฉันทำไม
ใช้กระติกน้ำไม่ใช่เลย สิเงอะเอ้ย
อืม
เอาผ่าอันตู้จ้ะผ่า ผ่าช่องตู้กับปั่นเห น่ะมีใจ ลุงก้ม ลุงก้ม
แซ่บพี่น้องเอ้ย เอ็มนี่กระท้อนตัวเลย
น้อยไปใส่กระติ้งเขาหน่อยน้อย ไปใส่ ใส่กันนะ โอ้โห
เขาเห็ดเป็นห้องไว้นั่นนี่หรอบ่
อืมกระจายทงหาพันหาพัน ผมดูลูกขอยกระยากนะผม
โอ้ยไปเก็บปีเอ้ยกินเนาะ
<laughs> เอาไว้สนิก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ลูกซ้ายป่วนแล้วเนี่ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีแม่งสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม